สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปจากช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็ คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีนะครับโปรโมชั่น อินเทอร์เน็ตนะครับมาแจกเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นจำนวนทั้งสิ้น 8 ตัว 8 รหัสนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับให้มีแค่0 บาทพอนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวที่2นะครับดอกจัน935ดอกจัน95สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิก ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ดอกจัน935ดอกจัน95สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่3นะครับดอกจัน777ดอกจัน7390สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน7จิกใช้งานได้ 7 วันนะครับ ดอกจัน777ดอกจัน7390สี่เหลี่ยม ตัวที่4นะครับดอกจัน777ดอกจัน7809สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน777ดอกจัน70 7809นะครับสี่เหลี่ยม ตัวที่5นะครับดอกจัน399ดอกจัน580สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน399ดอกจัน580สี่เหลี่ยม ตัวที่6นะครับดอกจัน878ดอกจัน88สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกนะครับใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน878ดอกจัน88สี่เหลี่ยม ตัวที่ 7 นะครับดอกจัน935ดอกจัน39สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน5จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน935ดอกจัน39สี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 8 ดอกจัน550ดอกจัน30สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน5จิกใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน550ดอกจัน30สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่ารหัสเน็ตฟรีทั้งหมด 8 ตัว 8 รหัสนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสมัครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ